สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนนั่นเองครับ และคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่จะดูดวงการงานการเงินความรักให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงปักแรกครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมครับ เรามาเริ่มต้นในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับ การงานสำหรับคนที่มีงานทำแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ การงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคบ้างในบางเรื่องนะครับ คุณจะต้องนำงานกลับไปนอนคิด กลับไปคิดโปรเจกต์ต่างๆ ทำให้คุณนั้นรู้สึกล้าแล้วก็รู้สึกท้อแท้นะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่สัมพันธ์กับงาน และคุณจะต้องขอความช่วยเหลือผู้ที่ชำนาญหรือผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าในเรื่องของงานที่จะเกิดขึ้น และนอกจากนี้คุณจะได้มีการทำสัญญาในเรื่องของงานเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ให้ผ่านพ้นปัญหาในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ไปได้ด้วยดีครับ ส่วนคนที่กำลังหางานใหม่หรือกำลังจะเปลี่ยนสายงานนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับ ดูจากไพ่ก็จะรู้แล้วนะครับว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้คุณมีโอกาส คุณมีเป้าหมายสำคัญและหนทางสว่างไสวในเรื่องของงานใหม่และงานที่คุณหมายปองนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะมีช่วงยุ่งๆ อาจจะมีในส่วนของการติดภาระสำคัญต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณเองต้องบังคับตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของการสมัครงานใหม่ หรือการที่จะเปลี่ยนสายงานใหม่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี แล้วก็จะได้งานที่คุณนั้นตั้งใจแล้วก็หวังไว้นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ด้วยนะครับ จากการงานมาดูในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันบ้างนะครับ การเงินและโชคลาภของชาวราศีสิงห์ เอาละครับ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีไพ่ที่เกี่ยวกับเงินมาถึงสองใบนะครับ ในไพ่ก็จะบอกแล้วว่าคุณจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีการเสี่ยงดวง โอกาสของการเสี่ยงดวงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงดวง คุณดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับ คุณอาจจะเจ็บหนักก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ ในเรื่องของการพนันต่างๆนะครับ คุณเองนั้นจะมีโชคลาภในเรื่องของเงินทองจากผู้ใหญ่เข้ามา และอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับสิ่งของหรือบุคคลเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพนันนั้นอย่าเข้าไปเสี่ยงเด็ดขาด คุณอาจจะเจ็บตัวอย่างหนัก เหมือนกับไพ่ใบที่สี่ก็เป็นได้ครับ การเงินไปแล้วการงานไปแล้วมาดูความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม คนที่มีคู่แล้ว อ่านะครับ ในส่วนของคนที่มีคู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้ว คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของสมาชิกใหม่ในครอบครัวของคุณด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเป็นอย่างมาก เพราะว่าในช่วงนี้สภาพคล่องของการเงินสำหรับครอบครัวของคุณนั้น เรียกได้ว่าอาจจะติดขัดพอสมควร เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังแล้วก็ประหยัดเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้คุณมีแผนงานหรือมีแพลนที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะครับ ในเรื่องของครอบครัวช่วง หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ คุณมีหลายอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤษภาคมนี้ด้วยครับ และคนโสดชาวราศีสิงห์จะมีโอกาสเจอเนื้อคู่หรือไม่ ถามว่ามีโอกาสหรือไม่ ไพ่ก็ตอบแล้วนะครับว่ามีโอกาสแน่นอนในส่วนของคนโสดนะครับ คุณอาจจะมีความหวังเล็กๆ แอบชอบพอใครอยู่ และในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ที่จะได้สานสัมพันธ์ แล้วก็ได้บอกความในใจสำหรับคนที่คุณแอบชอบ หรือคนที่คุณแอบรักนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดด้วยนะครับ คุณต้องใช้โอกาสนี้ที่จะบอกรักกับคนที่คุณชอบครับ และสุดท้ายนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง เอาละครับ ไพ่ก็บอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ระวังการพูดจา ระวังการเข้าใจผิดนะครับ อาจจะทำให้คนสนิทกันต้องผิดใจกันนะครับ ทำให้ต้องเลิกราแล้วก็เลิกคบกันไป เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วนะครับ คุณก็จะได้รับงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือสมาชิกใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยและนอกจากนี้เองนะครับ การงานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่ได้กล่าวไปในช่วงแรกในเรื่องของการงานแล้วนะครับ และสุดท้ายนี้ไพ่ก็บอกว่าช่วงนี้คุณนั้นแต้มบุญน้อยเหลือเกิน พยายามเข้าวัดทำบุญ เพิ่มบุญให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็คือชาวราศีสิงห์ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ